ในทางพระพุทธศาสนานั้นเรามีหลักการที่สำคัญที่ต้องการให้ ชีวิตของเรามีความ ใสสะอาด ถ้าชีวิตมีความใสสะอาด ครอบครัวมีความใสสะอาด ชุมชนสังคมใสสะอาด นั่นก็หมายถึงประเทศชาติของเรามีความใสสะอาด อันความใสสะอาดในที่นี้หมายถึงเรื่องของการ ที่จะ ต้องการให้ ทุกภาคส่วนทุกคนในสังคม มี หลักการที่สำคัญตามหลักพระพุทธศาสนาก็คือ ทำอย่างไร เราถึงจะ เป็นสังคมที่คิดด้วยความสุจริต เป็นสังคมหรือเป็นบุคคลที่ ทำด้วยความสุจริต และ พูดด้วยความสุจริต อันนี้คือหลักการสำคัญ เพราะความสุจริตเป็นเรื่องของใสสะอาด เป็นเรื่องของความผ่องใส เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่มหาเถรสมาคม ได้มอบหมายให้ ส่วนงานต่างๆ โดยเฉพาะมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยร่วมกับปปช.ในการทำหลักสูตรต้านทุจริต หลักสูตรนี้เนี่ยจะประสบความสำเร็จได้อย่างไรนั้นเนี่ยต้องอาศัยทุกภาคส่วน ประการที่หนึ่งก็คือเรื่องของการ ให้เรียกว่าปรับฐานความคิด ทำอย่างไรคนในสังคมเนี่ยในทุกชั้นวัย ถึงจะมีฐานความคิดที่เป็นฐานความคิดถ้าพุทธศาสนาเรียกว่าฐานความคิดที่เป็นสัมมาทิฏฐินะ ทำยังไงฐานความคิดนี้จะเกิดขึ้นได้ ก็ต้องเข้าไปสู่กระบวนการของการปลูกฝังฐานความคิด กระบวนการการปลูกฝังฐานความคิดก็ มี การนำหลักสูตรนี้เนี่ยไปใช้ใน เรียกว่าไปฝึกอบรมไปพัฒนาไปทำกิจกรรมในรูปแบบต่างๆ จริงแล้วแม้แต่เรื่องของจิตอาสาเนี่ยก็เป็นเรื่องของฐานความคิดคิดเพื่อผู้อื่นทำเพื่อผู้อื่นไม่ใช่เพื่อตัวเอง อันนี้เรียกว่า เป็นกระบวนการสร้างการฝึกอบรม เป็นการเรียนรู้หลักสูตรแล้วนำหลักสูตรไปปฏิบัติไปฝึกใช้ โดยบูรณาการหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา มันก็จะนำไปสู่เรื่องอะไร เรื่องของ จิตพอเพียงต้านทุจริต ความจริงแล้วเนี่ยตอนนี้เราเห็นสถานการณ์โควิดเราจะเห็นชัดเจนเลยว่าสังคมเรารู้สึกว่าเป็นสังคมแบ่งปัน ไม่คิดเอาเปรียบคนอื่น เห็นประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าประโยชน์ตนเอง สังคมไทยเราเนี่ยจริงแล้วมีพื้นฐานเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญอยู่แล้ว การรู้จักแบ่งปันฝึกเรื่องของความเป็นอยู่นะไม่ว่าจะทำพูดคิดหรือการดำรงชีวิตของตนของตนแต่ละท่านเนี่ยมีความพอเพียงรู้จัก มีความพอประมาณ อันนี้ก็จะทำให้เห็นว่าคิดถึงคนอื่น คิดถึงส่วนรวมมากกว่าตัวเอง ประการสุดท้ายเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องเป็นกระบวนการหรือเป็นองคาพยพร่วมกันเรียกว่าสร้างสังคมต้นแบบ สร้างสังคมต้นแบบ หรือมีบุคคลต้นแบบ เราต้องสร้างบุคคลที่เป็นต้นแบบเรื่องการ ตัวอย่างที่ดีเรื่องของการดำรงตนด้วยความสุจริต เสร็จแล้วก็จะนำไปสู่ชุมชนหรือสังคมที่ มีความใสสะอาด ทีนี้ทำยังไงเราก็ต้องมีทีม ทีมที่สำคัญเราก็ใช้พลังบวรนี้แหละเป็นหลักสำคัญ ทีมในการสร้างสังคมที่ใสสะอาด ชุมชนที่ใสสะอาด พลังบวรราชการต้องร่วมไม้ร่วมมือกัน ร่วมเรื่องอะไรบ้าง เราอาจจะเริ่มต้นจากการกล้าก็ได้ กล้าต่อต้าน ทุจริต กล้าพูด กล้ารณรงค์ไม่นิ่งเฉย ไม่ดูดาย ทุกวันนี้เนี่ยถ้าเราเห็นว่ามีการทุจริตเรานิ่งเฉยแล้วเราดูดายก็ถือว่าเราไม่กล้า สังคมต้องกล้าที่จะ ออกมารณรงค์กล้าที่จะออกมาชี้ทางสว่างให้สังคม ไม่ให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันนะฮะประการที่สองก็คือเรื่องของการเก่ง แสวงหาคนเก่งที่มีความสุจริตนะคนเก่งที่มีความสุจริต ชุมชนที่สามารถที่จะเป็นต้นแบบเรื่องความสุจริต เป็นตัวอย่างที่ดีของ สังคมได้ อันนี้เขาเรียกว่ามีความเก่งในเรื่อง อันนี้ถ้าพุทธศาสนาก็เรียกว่าถือว่า เป็นผู้ประกอบด้วยเมตตากายกรรม เมตตาวจีกรรม เมตตามโนกรรม เป็นหลักสำคัญของการดำรงชีวิต ก็ขอ ฝากหลักที่สำคัญว่าพวกเราทุกท่านทุกหมู่เหล่าต้องกล้าคิด กล้าพูด กล้าทำกล้านำการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้น โดยให้สังคมทุกหมู่เหล่า เริ่มจากปัจเจกบุคคลเป็นบุคคลที่มีความใสสะอาด เป็นบุคคลที่มีสัมมาทิฏฐิ มันก็จะส่งผลไปต่อชุมชนสังคมและประเทศชาติ ก็ขออนุโมทนาขอฝากหลักการในการที่จะสร้างสังคมสุจริตร่วมกัน เพื่อความสงบสุข เพื่อความร่มเย็นเป็นสุข เพื่อความมั่นคงมั่งคั่งให้เกิดขึ้นในประเทศชาติของเราสืบไป